เหงื่อตรงเหงื่อแตก
พิเศษเพิ่มไข่ให้นะมีนา กินเผื่อลูกด้วยนะ อันนี้เป็นไม่เผ็ดนะคะเอาไม่เผ็ด มีนาชอบมากเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อยๆค่อยๆลูก
ชอบไหมมีเงิน
นี่ไงชอบกูมีนะกูมีนะ
ถ้าขู่ <laughs> แปลว่าชอบมากโอ้วันนี้นะคะ
อันนี้มีนะก่อนมามีนะมา
ผัดกระเพราหมูสับลูกชิ้นนะคะ
มีนะมา
ของน้องหมาโดยเฉพาะแล้วก็ไม่ปรุงเครื่องเยอะ เปลี่ยนรสชาติเดิมๆมาดูนะคะว่าแต่ละตัวชอบไหม
ลง
มีนา
อ่ะมีนะสวัสดีก่อน ดีๆดิอีกข้างนึง
สวัสดี
อีกข้างนึงข้างนี้มั่งอีกข้างนึง มา อุ้ยบันได้นั้น
เฮ ยท็อปปิ้งด้วยไข่ต้มมีนาเป็นคนชอบกุ้งมากมาย
แล้วมีพลอยล่ะ
เสริมแคลเซียมนะคะตอนนี้มีนากำลังตั้งท้อง
อย่าแหกเดี๋ยวโดนตี
แน่แน่แน่
เดี๋ยว
บางแก้วถ้าอร่อยนี่เตรียมขู่เจ้าของเลย อย่าอย่าอย่าไป
โดนนะโดน
ต่อไปเป็นมีพลอย
กินไปเถอะไม่ต้องแง้มแง้มแง้มรัก นั่งลงสวัสดี
โหแต่ละตัวกินเยอะแยะ
สวัสดี ดีดีดิ อีกข้างนึง ดีดีสิสวัสดีมันเต็มใจอีกข้างนึง
ตั้งใจด้วย
อีก อ่ะ นี่โทษครับสวัสดีอีกทีสวัสดีนั่งลง อีกข้างนึงดีดีสิให้ถึงมือ
พอแล้วหิวแล้วค่ะคุณพ่อ
เอากินเลย กินเถอะเราต้องปิดกรงเราต้องปิดกรง
กินเลย มีพลอยต้องปิดกรงนะเดี๋ยวคุณพี่มา
เพื่อความปลอดภัย
ไข่ต้ม
เอาไงก่อนเอาท็อปปิ้งก่อน
เปลือกกุ้งเพิ่มแคลเซียมนะคะ ไข่ต้มมีพลอยชอบกินไข่ต้มมากเลย
มีเงินบอกทำไมคุณแม่ผัดกะเพราอร่อยจังอะ
มีเงินเป็นคนชอบกินเป็นหมาที่ชอบกินผัดกะเพรามาก
ดูว่า ดูครับ
โอ้ยกินตาแดงเลย
กินด้วยได้ไหมเดี๋ยวคลุกให้เดี๋ยวดูดีๆเดี๋ยวโดน นี่เดี๋ยวคลุกให้มันเป็นก้อนเห็นไหมมันเห็นไหมแล้วก็คลุกขึ้นมาหน่อยนึง นี่ใส่เลย
หวงถ้าหวงแบบนี้แปลว่าอร่อยมาก
ในมือกินไหมเนี่ยป้อนให้
อุ้ยไม่ต้องป้อนกินเลย
กินเถอะ
กินเลยลูกกินเลยกินเลย
ไปงั้นแหละ
<laughs> เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน กินเถอะกินเถอะ
ผูไปงั้นแหละ พอถึงเวลาจับก็กินอะไรอ่ะ
นี่มอยชอบหมก จะหล่นไหมจานข้าวอ่ะมีเงินกินหัวไม่เงยเลย
หมดแล้ว
กินไม่โงหัวเลยมีเงิน
พาไปกินลังอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ
ขี้บ่นเดี๋ยวดูนะว่ามีเงินหมดแล้วและจะไปกินของตัวอื่นไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมลูก อร่อยอะดิกินขนาดเนี้ย มีนาก็อิ่มแล้ว
จะเฮ้ทำไม
อ้าวของมีนายังไม่หมดครับ
มีเงิน
เอาแล้วครับ
อย่า
เอาละครับ เอาละครับ มันเผ็ด นะมันเป็นน้ำพริกแกง มีนาชอบกินกุ้ง
กินกุ้งนะ
มีนากินเปลือกกุ้งทุกวัน
พี่พอเป็นไงลูกอ่ะนี่
เห็นหมากินได้เจ้าของก็สบายใจนะคะอ้วนทุกตัว มีผักด้วยนะเนี่ย มีผักถั่วฝักยาวด้วย <laughs> กินแบบคน